ข้อ เก้า ฟังให้ดี ปริมาณเงินฝากธนาคารพาณิชย์ทั้งปวงมี สองพันห้าร้อย ธนาคารแห่งประเทศไทยกำหนดให้ถือไว้เก็บไว้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ธนาคารพาณิชย์สำรอง มีเท่ากับ สองร้อยสิบ ข้อใดถูกต้องอ่ะท่านที่หนึ่งเลย เอา สองพันห้าร้อย คือเงินฝากคูณด้วย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นี่คือสำรองตามกฎหมาย ที่ต้องมีสำรองตามกฎหมายที่ต้องมี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า และถือไว้จริงเนี่ยเท่ากับ สองร้อยห้าสิบ ถือไว้จริง สองร้อยห้าสิบ ลบกันคือ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า เรียกว่า ส่วนเกินสำรองส่วนเกิน ดังนั้นข้อกอไก่เงินสำรองส่วนเกินเท่ากับ เจ็ดสิบห้า ข้อไก่ถูกต้องข้อที่หนึ่งแล้ว ถูกป่ะ ข้อขอไข่ธนาคารพาณิชย์ได้เงินฝากไปลงทุนในรูปแบบต่างๆรวมกัน สองพันห้าร้อย ล้านบาทไม่เกี่ยวข้องเลย ข้อควายเงินสำรองส่วนเกินเท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ก็ไม่ถูกเพราะเงินสำรองส่วนเกินมันคือ เจ็ดสิบห้า ข้องูเงินสำรองตามกฎหมาย สองร้อยห้าสิบ ตามกฎหมาย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ดังนั้นข้อที่ถูกต้องคือข้อกอไก่ ส่วนเกิน เจ็ดสิบห้า ล้าน